วันนี้ก็จะมาเฉลยการบ้านนะครับ Abstract MA331 เขาบอกว่าให้ G1 G2 เป็นกรุ๊ปแล้ว H เป็น subgroup ของ G1 แล้ว K เป็น subgroup ของ G2 แล้วเขาบอกว่าถ้า phi เนี่ยเป็น homomorphism จาก G1 ไป G2 จะได้ว่าเจ้า phi inverse K เนี่ยเป็น subgroup ของ G1 ก็คือ phi inverse K หมายถึงว่าอยู่ในสมาชิกของตัวนี้ ฉะนั้นการที่พิสูจน์ 3 ข้อคือมีปิด เอกลักษณ์แล้วก็ ผกผัน ฉะนั้น เราจะมาพิสูจน์ว่า ข้อแรกเลยก็คือสมบัติปิด สมบัติปิดก็หมายถึงว่า เราให้สมาชิก 2 ตัวเนาะ x 1กับ x 2เป็นสมาชิกของ phi inverse ที่อยู่ในนี้ phi inverse k ถูกปะเพราะนั้นถ้า x 1 x 2เป็น phi inverse k เราบอกว่า อันนี้อยู่ใน g 1ฉะนั้นเราจะได้ว่า x 1เนี่ยเป็นสมาชิกของ g 1ถูกปะ โดยซึ่งทำให้อะไร phi x 1เนี่ยเป็นสมาชิกของ k และ x 2ก็อยู่ใน g 1เหมือนกัน เป็น phi x 2อยู่ใน k เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะได้ว่า phi x 1เนี่ย คูณกับ phi x 2ก็เป็นสมาชิกของ k เหมือนกันเนาะ อย่างนี้ จาก 1 แล้วก็ 2 เนาะ เพราะนั้น phi เป็น homomorphism จาก g1 ไป g2 แสดงว่า phi x1 คูณกับ x2 เป็นสมาชิกของ k เหมือนกัน ถูกปะ นั่นแหละ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เราจะได้ว่า เพราะฉะนั้น x 1คูณกับ x 2ก็เป็นสมาชิกของ phi inverse k อันนี้คือจบการพิสูจน์แล้ว แต่ว่ายังของสมบัติปิด เพราะฉะนั้น เพราะอะไร x 1ถึงอยู่กับ x 2ก็เพราะว่า x 1กับ x 2เป็นสมาชิกของ g 1และ g 1เป็นกรุ๊ป พอ g 1เป็นกรุ๊ป ทำให้ x 1คูณกับ x 2อยู่ใน g 1เหมือนกัน เพราะมีอะไร สมบัติปิด ต่อไปสมบัติข้อที่ 2 สมบัติเอกลักษณ์ สมบัติเอกลักษณ์ เราให้ e เป็นสมาชิกของ phi inverse k เราจะได้ว่าเจ้า e เนี้ย เป็นสมาชิกของ g1 ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม g1 เนาะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า phi e เนี่ยอยู่ใน k เหมือนกัน จากบรรทัดนี้เราจะได้ว่า phi เราจะได้ว่า e เป็นสมาชิกของ phi inverse k เพราะอะไร เพราะ e เป็นสมาชิกของ g1 G และ g1 เนี่ย เป็นกรุ๊ป พอเป็นกรุ๊ปปุ๊บ แสดงว่า g1 เนี่ย มีเอกลักษณ์ คือ G1 E1 นั่นเองอ่ะ ต่อไปนะครับ สมบัติข้อสุดท้ายก็คือสมบัติผกผัน สมบัติผกผัน เราก็ให้สมาชิกตัวหนึ่ง ให้ y เป็นสมาชิกของ phi inverse k อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y เนี่ยเป็นสมาชิกของ G1 ซึ่งทำให้ phi y เนี่ยเป็นสมาชิกของ k แต่เรารู้ว่า เราก็พิจารณา y inverse เป็นผกผันของ y อ่ะ เพราะอะไร เพราะ y เป็นสมาชิกของ G1 G และ G1 เนี่ยเป็นกรุ๊ปเหมือนกัน ดังนั้น y มีผกผัน ก็คือ y inverse นั่นเอง เพราะฉะนั้น y inverse อยู่ใน G1 เหมือนกันถูกปะเพราะฉะนั้น phi y inverse ก็อยู่ใน K จากบรรทัดนี้ปุ๊บเราก็จะได้ว่า y inverse อยู่ใน phi inverse k จบการพิสูจน์ครับของอันนี้ ดังนั้นเราสรุปได้ว่า เจ้า phi inverse k ที่เป็นสมาชิกของ x ที่เป็นของ x อยู่ใน G1 นี้ โดยที่ phi x เท่าเป็นสมาชิกของ k เป็น subgroup ของ G1 เรียบร้อยแล้วครับ จากสมบัติ 3 ข้อนี้